รวมพลังผู้ล่ามีเครื่องประดับเพิ่มเข้ามาอย่างนั้นเหรอ อืม แล้วถ้าเราเอาในสิ่งที่คนเขาบอกว่ามันแหลกไปแม้แต่ สี่หนึ่ง ไปลง แปดต่อสอง จะเกิดอะไรขึ้นกันนะ อย่างประดับตัวนี้ ยกเครื่องไปด้วยกับพี่แมรี่คนหนึ่ง แค่คิดก็สนุกแหละ <laughs> มองหาร้านเติมเกมอยู่กันเหรอ รันขอแนะนำ Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Identity ไฟว์ บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
เอาพี่น้องพร้อมแล้วไหน
เออ แล้วเราก็มาไงวันนี้เรามาแบบหมวดแปดสองได้ข่าวว่ามันใส่ประดับได้แล้ววันน้อง
อุ้ย
น้อง
ใช่พี่น้องพร้อมเลยเนี่ย
แล้วด่านมันเป็นใจด้วยนะ
แมรี่เอสเอส
ใครเปิดหิมะนี่แตกนะคะ
ขอหาสิ่งที่มันเพิ่มความกระตุกของชีวิตก่อน
เพิ่มความสุขของชีวิตคืออะไรอะ
เพิ่มความกระตุกพี่
เพิ่มความอ๋อ เอาไม่ใช่ความสุขเหรอ มันกระตุกเหรอ ถ้าถ้าเซอร์นะ เซอร์ที่เขาเป็นอะไรนะ นักพยากรณ์อากาศพี่อุตุอะอุตุอะเขาเอาประดับฟรีเลนมานะ แตก
พี่
แตก พี่ว่าแตกได้เลยนะ อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาเป็นแมรี่กับไนแอดนะคะ จะมาทดสอบดูว่าจะมีใครแหลกเซอร์แหลกหรือ hunter จะแหลกกันนะคะ เราจะมาดูกัน
โอ้ยเก็บดิ้ง
ลุย แล้วถ้าเราคิดสภาพว่า hunter ตัวนั้นเนี่ยมันลง แปดสิบสอง กับแมรี่ แล้วมีประดับทั้งคู่ ว้า
ใช่พี่บอกเลยว่า
ว
ผมตัวที่แบบแน่นไงพี่แน่นไงแน่นแล้วพออีกอีกสักตัวเนี่ย
เอออีกสักตัว อีกสักตัวไนแอดนี่พี่มาเลย พี่หูขึ้นเมื่อกี้ทำไมพี่รู้สึกหน่วงๆ พี่อาจจะคิดไปเองแต่ปิงแค่สิบสี่เองนะ
พี่ต้องเห็นเห็นคนว้าฟัง
อ๋อ เป็นสาวน้อยอยู่ข้างๆรันตะกี้เขาเกิดข้างรันเลยค่ะ แล้วเขาวับหนีเลยเว้ยเฟิร์ส ไปหา
พี่ต้องหาใครไม่เจอ อ๋อเจอคนเปิดกล่อง
ไปหาสุดหล่อ เจอคนปลดกล่อง
โอ้ยเอมิว อุกอะ
นั่นแหละ นั่นแหละ มีสาวน้อยอยู่ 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 ไป ไปดิรออะไร หนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอันเนี้ย มาเฟิร์ส มา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง
อุ้ย
น้องเอาคนนั้นพี่เอาคนนู้นนะ
ไป
หนึ่งแถมหนึ่งจ้า ฉันชอบหนึ่งของแถมหนึ่งเนาะ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่ คิดการลายรอบโปรโมชั่นเหรอ แผนรอบโปรโมชั่นนะคะตะกี้นี้ ลายกาด ไอ้หนอนี่ ใช้ได้เลย เออเขาจะไม่ให้รันดึง skill นะเนี่ย รันไม่ดึงอะรัน รันเอาหน้าถูนะคะ เอาหน้าถู รันเอาหน้าถูสุดหล่อคนนี้นะคะ ยังไง ยังไง ไฟวิว ไฟวิว ไปวิวนั่นแหละ กลับมาไหมจ๊ะ เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่มันใจกล้า ไม่กลับอ่ะทุกคน มันใจกล้านะ อุ้ย มา เรามากันต่อ เขาจะแหลกหรือเราจะแหลก เขาจะแหลกจะแหลกหรือเราจะแหลก เอ้ย มีคนปั่นเครื่องตรงนี้ต่ออีกคุณแม่ ใช้ฉีกไหมจ๊ะ
ตรงนี้แหลกเลยพี่
ใช้ฉีกหรือเปล่า ใช้ฉีกไหม ตรงนั้นได้แล้วว่ะ ได้เด็กแล้ว ได้ลูกแล้ว เขาได้ลูกแล้วคนนั้นน่ะ เฮ้ย เขามีนก มีนกซื่อ
ว้าย
มีนกซื่อ
โหดอ้วนทำไมทำงี้
โอ้ยไอ้อ้วนตัวใหญ่ <laughs> เราเอาตัวขวางเขา <laughs> ไม่ต้องใช้ค่ะ วิธีการแก้ทางง่ายๆทุกคน เอาตัวบังค่ะ เวลาเขาจะพุ่งนะคะทันนะทุกคน <laughs> ไม่ต้องไปจ้าสุดหล่อไปกับเจดีกว่านะจ๊ะดูเหมือนจะไม่มีคนกระตุกเลยนะเนี่ย แยกจุง
พี่โดนฟอร์วบุลี่โดนฟอร์วบุลี่
วางเลย วางเลย เห็นทุกการเห็นทุกสรรพสิ่งนะครับ อันนี้เขาจะบูลลี่หรอโดนบูลลี่หรอโดนบูลลี่หรอ
นี่อยากจะมาบูลลี่เหรอ จะมาบูลลี่เหรอ
โดนบูลลี่หรอพี่ช่วยไหมพี่ช่วยไหมให้พี่ช่วยเปล่า
พอได้พี่แต่เขาวิ่งไปแล้วพี่
ไอ้ ใครใครนิ่งใครนิ่ง มานิ่ง
forward
forward เฮ้ยเขาเป็นประดับฟรีแลนซ์จริงเฟิร์สเขาเป็นประดับฟรีแลนซ์จริง
โอ้ยกระจกร้อยเมตรพี่
เออกระจกลอยเมตรเลิศน้องเฟิร์สโอ้โหก็
เรียบร้อย
sniper ปะเนี่ยกระจก sniper นี่
ใช่พี่
ว้าวน้องพี่พี่ได้เวลาตีกรอบวงน้ำละแหลกไปด้วยกันเกมนี้เนี่ยใครเปิดประดับอเนี่ย
เฮ้ยผม
เจ้าจะต้องแหลกเป็นกับข้านะจ๊ะเอ้ย ใครไอ้ปั่นโอ้ยหมากัดค่ะ
อืม
เง
พี่มีคน้ช่วยผู้ป่วยพี่ไหมพี่
อะไรนะลูก
มีคนช่วยผู้ป่วยพี่ไหม
มีจ้ะ อืม พี่โดนหมากัด skill พี่มันยกเลิกเลยเฟิร์ส
ไม่ใช่พี่
เอ้
พี่พี่ช่วยพี่แล้วพี่
ยเขาพี่วิ่งอยู่พี่วิ่งตามอยู่พี่วิ่งตามอยู่พี่วิ่งอ้าว
โอ้ยเขาบอก ทำไมแต่
พี่วิ่งว่าวพี่วิ่งว่าว
พี่มันได้ยินเสียงทุกอย่างพี่ได้ยินเสียงเขาไม่มีคนได้แต่พี่
พี่พี่วิ่งว่าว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 
อืม
โอ้เขาเป้าหน้าต่างเขาจะเข้าหน้าต่างพี่วิ่งว่าวเฟิร์สพี่วิ่งว่าว ใช้ได้เลย โอ้โหแล้วพี่แล้วพี่ชนไม่โดนได้ไง hitbox มหัศจรรย์ว่ะพี่เศร้าใจพี่บิงว้า
โอเค เดี๋ยวมาช่วยพี่แป๊บนึงนะพี่
วเออหนูจะแจ้งหนูจะแจ้งหนูไม่ยอมค่ะ พี่ค่ะใช้ใช้หนีเปล่าใช้หนีเปล่าอืมเฮ้ยพี่เขาไม่ใช้หนีอะนึกว่าเขาจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็แบบจะใช้ตะขอเกี่ยวสามมิติเหมือนกันนะคะ
สิบสอง
อืมมาใช้ของอุปกรณ์อุปกรณ์ อุปกรณ์มันใช้อุปกรณ์มันใช้อุปกรณ์มาทุกคน อืมมันใช้อุปกรณ์ อุปกรณ์มันเก่งกล้ามากเก่งกล้ากล้ามากเก่งมากกล้ามากเก่งมากขอบใจ อ้าวน้ำแตกค่ะเรียบร้อย forward อยู่ตรงพี่
โอเคขอลดขึ้นหนึ่งครับพี่
forward อยู่ตรงพี่ พี่ตาม forward พี่ตาม forward พี่ตามบทคุ้งพี่ตามบทคุ้ง
ได้พี่ ตรวจเขาเฟสหนึ่งนะพี่เฟสสองนะพี่เฟสเฟสเฟสเท่าไหร่
เป็นสองเลิศค่ะเลิศพี่ตามพี่ตามพี่ตามนี่อุปกรณ์พี่มีเยอะอุปกรณ์พี่มีเยอะ เลิศ อุ้ยพี่วางไม่ทันว่ะเฮ้ย
ไม่พี่ต้องมาช่วยเราพี่
อุ้ยพี่ตีน้ำแตกค่ะ ส่วนคนนั้นเฟสสุดท้ายเอ้ยเฟสสองค่ะเฟสสองเลิศค่ะห้องวีจ้าลงห้องวีนะสาวๆเลิศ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 ไม่ได้เรียกนะคะไม่ได้ลุมเนาะไม่ได้ลุมเนาะ
ใช่ใช่ไม่ใช่ลมพี่คนละตัวพี่คนละตัว
คนละตัวคนละตัว นับไหมนับป่ะ
อย่าอุ้มอีกเสียดายจัง
พี่วนนะพี่วนนะพี่วนนะ
พี่หมดเลยพี่
เลิศ
เดี๋ยวน้องเฝ้าข้างล่าง
เอ้ยมีมีมีอัศวิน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 รัตติการเรามาช่วย
ได้พี่น้องกำลังล้อมน้ำอยู่วันนึงพี่
พี่ล้อมพี่เป็นคนล้อม
อ๋อไม่ใช่หน้าพี่น้องอ๋ออ๋อไม่ใช่หน้าพี่น้องไม่ใช่หน้าพี่น้อง
เออพี่เป็นคนล้อมนะพี่เป็นคนล้อมเขาลงมายัง
พี่เขาหนีไปแล้วพี่
ลาก่อน ใครเขาจะมาสู้ล่ะจ๊ะแหมมีทั้งพี่เกรซแล้วก็พี่มาดามเลสแมรี่ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้อีสนะคะทุกคนอย่าพูดคำตะกี้นะคะเดี๋ยวเราจะเซ็นเซอร์นะ อืมเป็นคำไม่สุภาพนะคะ
พี่น้องเปิดก็หินน้องเปิดขวาล่างอ่ะ
เออพี่เอาเพิร์ปะการังอ่ะเอาไง
ได้พี่
ปะการัง
โอ้ยเซียมีลักบี้ ไปเลย
เอาเขาเป่าไปไหนอ่ะฟรีเลนจ๋าขอบใจมากที่พับไม้น้ำขึ้นนะคะให้รีบตักอันนี้ น้ำขึ้นให้รีบตักให้รีบชนให้รีบชน น้ำขึ้นให้รีบชน เลิศค่ะห้องวีอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะเนี่ยอยู่ใกล้ๆเตียงเลยอะค่ะชอบคนเล่นห้องวีจริงๆเลยใกล้ๆเนี่ยค่ะลงไปเลยนะคะ ลงไปเลยจะลูกสาวลูกสาวลงไปเลยอืมนี่ค่ะมีคนปั่นบนหัวรันด้วยขอยัดเข้าไปดูขอยัดเข้าไปดู เครื่องดังเวอร์
ได้พี่น้องกำลังเข้ามาเลยอยู่พี่
เดี๋ยวพี่พี่ก็โซนตรงนี้ให้ มีสองคนอยู่ตรงนี้ น้ำหอมเหรอจ๊ะตีไวแล้วแหละ นี่ไงเรียบร้อยดักไม้เหรอคะ <laughs> จะไปดักที่อื่นนะ ไม่ได้อีกหรอกค่ะ เอาล่ะฉันจะวนตั้งแต่หน้าปากซอยจนท้ายซอยดูสิเอาสิ ดูสิว่าพวกเธอจะทำยังไงกันบ้าง จะจะปั่นเครื่องกันยังไงล่ะ ฉันไม่ให้หรอกนะฉันไม่ยอมหรอกนะฉันไม่ยอม
พี่น้องสาวห้องวีคนนึงเลยพี่
เอ่อห้องมีเก้าอี้หมดเฟิร์ส
อ๋อไม่เป็นไรพี่น้องอยากอมตีเฉย
มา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  ลงมาเลย ไม่มีใครมาช่วยเหรอคะไม่ไม่มีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้วได้แล้ว แล้วเขามีลูกลับบี้ลูกลับบี้ ลูกลับบี้เหรอจ๊ะ อืมลูกลับบี้ ชนอุ้ยสุดยอดเฟิร์สโอ้โหกระจกโคตรแม่นโคตรโหดโคตรอันตรายเดี๋ยวพี่เอาคนนี้ลงห้องวี
ๆได้พี่น้องเอาคนนี้น้องห้องวีเหมือนกันพี่
เออเอ้ยไอ้นี่ไอ้หมอนี่นี่ ไอ้หมอนี่นี่ ห้องวีเก้าอี้โดนนั่งยัง ครบยัง
อ่าอย่างพี่
ลงยังนะพี่พี่โซนไม่ให้เขาปั่นก่อนเขามาปั่นเครื่องนี้แบบ
เอาคนดี
อร่อยมากเลยอ่ะ เขาชอบเขาอยากเอาเครื่องนี้เสร็จอ่ะเขาอร่อยอร่อยมากเลยตรงเนี้ยอัศวินรัตติการเราเล่นบิงโกเหรอเฟิร์สข้างบนอ่ะ
ได้พี่เอื้อ
เงื่อ
โอเคเพราะว่าคือต้องซื้อของเนี่ย
ทำไมกระจกแม่นจังเลยครับนี่นี่แมรี่ตัวเท่าไหร่เทียเท่าไหร่เทียเท่าไหร่
พี่น้องยังไม่ถึงเลย แค่เอฟพี่
เอเออืม เอส ใช่ไหมพี่อาจจะฟังผิดไปเข้าไป
เอฟ
เอฟ อ่ะ
เพราะว่า
เอ้า <laughs> อัศวินรัตติการ เธอดึงไม่สุดนะจ๊ะ ขึ้นไปกับเดียนดีกว่าค่ะ อัศวินรัตติการเขาเห็นหลุมแล้วนะอะ
อุ้ยกำลังจะเปลี่ยนดิ้งตีเลย
เอ้า จบไวเวอร์คุณแม่ จู่ๆก็จบเฉยเลย งงไหมเฟิร์ส
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใช่พี่นี่
งง กระจกกระจกแม่นตกลงแมรี่ tier อะไร
เทสแซพี่ไม่เอาแล้วเอฟ
โอเค แล้ว
เอฟเก่งเกิน
แล้วแหลกไหม
ไม่ไม่แหลกเลยพี่
โอเค และผลประกอบการวันนี้ก็คือ กระตุกโคตรขอโทษเด้ออามาไนอย่าหาทำกันนะจ๊ะ เปิดประดับออ